สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนพบพ้อกันคือเก่าคือเดิมอยู่เฮือนอยู่ซาน กับน้องแพรวเนาะมื้อนี้
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่น้อง
มื้อนี้กะน้องแพรวเพิ่นกะ มีข่าวดีเนาะ <laughs> ข่าวดียังน้องแพรว
แล้วก็ได้กล่องจากหลวงตาและกะ
จาก
พ่อเฒ่าเนาะพี่น้องหรือว่าพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ทางฝั่งไทยเนาะอันนี้สิเป็นกล่อง
กล่อง
ของพ่อลุงอะไรพ่อลุงทางมหาสารคามมันส่งมาให้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิมาแกะตัวนี้สิเป็นกล่องของ
ของ หลวงตา
หลวงตาเนาะเพิ่นส่งเพิ่นว่าของหมักน้องแพรวเนาะ มาให้น้องแพรวน้องแพรวก็หัวสิอีกสิอ้อยถามซุมื้อซุมื้อที่จริงก็มาฮอดแต่เมื่อวานนี่แหละแต่ว่าเฮาบ่ได้ว่า
ฝนตก
บ่ได้ว่างไปเอาเนาะ
ฝนตกบนมือบนเดือนพี่น้อง
เดี๋ยวจะให้น้องแพรวก็แกะเบิ่ง
แกะ
ว่ามีหยังเนาะ
แกะเริ่มจาก
ก็ ขอบบุญขอบคุณพ่อลุงทางมหาสารคามเป็นหลายเด้อที่เพิ่นส่งกล่องมาให้เนาะพี่น้องในกล่องนี่ก็คือสิมีหลายอย่างอยู่แต่ของหมักน้องแพรวนี่ก็คือสิบ่มี
อือฮึ
ส่วนกล่องนี่ก็คือสิมีของหมักน้องแพรวก็ขอให้พ่อลุงอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้เจริญเจริญเนาะเพิ่นก็ช่วยครอบครัวเฮามาตลอดเนาะพี่น้องว่าสิเป็นผู้ที่ให้ผู้หน้าเนาะหรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะเพิ่นก็ส่ง มาให้เฮาตลอดนั่นแหละส่วนหลวงตานี่ก็ บุญขอบคุณหลวงตาขอให้หลวงตาอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อหลวงตาขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะเอ็นดูน้องแพรวหลายให้น้องแพรวแกะเบิ่ง
แกะตัวนี้ก่อนนะ
แกะไปได้ก่อนก็ได้
แกะ
กล่องตัวนี้ค่ะ คือ เทพังแฮงแท้ พระเจ้าเห็ดแบบ
ไปทางโน้น
บ่ทันได้แกะเห็ดเลยแหละบอก อันยังไปทำ
แกะดูเดือดเลือดผ้า ว้าวของโปรด
ของโปรด
ช่วงนี้ยังบ่มีของกินอยู่พี่น้อง
จังว่ากล่องมันซื้อๆจังว่าอย่างอื่น
บอ มันอย่างอื่นดอก ฮะ มาม่าเสือโลด
ตัวนี้เด้อันนี้ฮะ
ไฟกระแทก
หลวงตาว่ะ ของโปรดน้องแพรวแกงมาเป็นพัดลม อยากรู้ไว้อยู่แล้ว แกงมาเป็นสักพัดลมจ้ะโอ้ยบ่แพรว ได้กินแต่บะหมี่บ่
โอเคเอาอีกก็ยังดี โอ้ยพัดลมแล้วเขาเห็นแล้วสีสัน
พี่ยำมาทางนี้ ก็คันตา
ว้าว
มันนี่กับบรรยากาศมืดครึ้มคือเก่าพี่น้องเลย
โอ้โน
เอามีดดิ
เห็นแล้ว แหกเลยพี่น้อง เป็นศพเลย
ดีใจแห้งมีดเช่น <laughs> นี้ตายตายเลยเออ
โอ้โห
ดึงออกมาดู แกะ ว้าวมีกระทงลม
นี่ ขนมแล้วพี่น้อง
ก็มีแต่แบบ น้ำจิ้มเลยขนมกับน้ำจิ้มเอา สอง ดึงออกมา
สอง อืม
สามป้าป้า
โอ้เนาะ แล้วก็ปลานมอะไรเนาะ
ป้า
แบบบูสื่อ
ป้าโธ่
เป็นศพเป็นศพ
ขนมพี่น้องแต่ขนมล้วนๆเลย
ขนมอะไรคือขนม นี่เนาะ
อันแน่นอันเต็มมาเลย
อืม
ซัมมปี
เอามาฟรีฟ้า
ซัมมปีขนม นิ่มเลยเนาะแพลว
เปื่อย
เปเปอร์
ๆขนมมา
ขนมเป็นเห็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็ค กินตัวไหนกัน เคี้ยวสุก
จีบก่อนเราเลย
อืมขนมขนมปังเลย
ฟัง แล้วกันนม
รัก
นม
นม
อืม นมนมนม
กินก่อนหมดอ่ะ
เซมมาเลย
อ๋อ
โอ้ย
อืม
ยังเลยซองทงกับเบิร์ดเนาะพี่น้องนี่
เบิด
เบิร์ดแล้วกล่องนี้แกะกล่องนี้ต่อเอามีดไปใช้แล้วบัดนี้
อ๋อ ยกเขาคือเก่าบะเลยอ่ะ
อ่ะ แกะ
ตัวไหนไม่จะของใช่เป็นปุ๋ยเนาะพี่น้องปุ๋ย ทั้งกินทั้งเบา เนี่ยก่อน
แกะไหนไม่ได้ ปาดก็ไม่ได้
เออช่องแล้วพี่น้อง
เย้ โอ้ได้กินปลาหมึก
เปิดแรก
โอ้ติ๊บข้าว
กระติบข้าวกระติบข้าวเหนียวเออ ก็จะเอาในเห็ดได้
ทำยัง
จังมายัง
ใส่
เขื่อนเตยเขื่อน ไหลนั่นแหละ
ไร
เห็ดติบข้าวก็ได้พอดีเลย ตอนอยู่ไผ่ใส่กินบะติบนี่
กดกินบติบเกิน
กินบะติบนี่
แล้วก็มันยังนี่ ปุ๋ยบ่
เอาแล้วอันนี้อาหารเสริมกินแล้วสูง
บ่
บุญมาพามโก
มันพุยบ่
ปุย
อ่ะพุย
ปุยชีข้าว ปุยน้ำเนาะพี่น้อง
มันก็อีกอ่ะ
ตอนนั้นเพิ่นจะส่งเงินให้ซื้อปุยปุยก็เจ้าเอิ้นปุยยังวะปุยเป็นกระสอบนะ บัดนี้ก็เพิ่นก็ส่งปุยน้ำให้น้องให้พ่นเข่าอะไรก็อยากให้ตัวเขาได้เข่าหลายๆเนาะ
โอ้
พอใช้พอกินนะพี่น้อง
แบน
ให้พอให้กิน
ซุปไก่สกัด ให้พวกกินได้เลย
แถวตัวกินก็ได้
อะไรดิ
น้ำมังคุดเด้อ
อะไรดิโอ้
เด้ สกอตสกอตเทป
แต่ได้สปอร์ต
อืม อันนี้ฮะเด้เขาเอิ้นอะยังอันนี้ฮะเด้สกอต
เฮ้ยหน้ามังคุดนะ อันนี้เหี่ยว
นี่เนาะพี่น้อง น้ำมังคุดเลย
เออเฮ้อเฮ้อ
น้ำมังคุดพ่อใหญ่จ่อย
ของหมัก ผู้ชาย
แม่เขากิน
กาแฟ
กาแฟบะจอนเพิ่นมากิน
อีโกกะ
นี่อ้า
อะไรดิ
แบน
อะไรกัน กาทับทิม
แบนแบนสาม แบนสองเนาะ ใช้มังคุด
มังคุด
นี่ เอากล่องมันมา
เฮ้ยมันยังไง อ๋อในก้อนหนวดเออ
มีเท มีเท
ให้ละให้ละเคยด่วนละลาย
ไว้เทหัวไอมิวกี้
โอ้
เทหัวเธอก็ได้
โย่ ว้าวเขาบอกได้เขาได้กินปลาหมึก
อืม
เอาไปต้มใส่ปลาบ้า
มันจะไปกินดิ
จะไปดินเขาเคยเขาเคย
ย่างเอา ปลาหมึกปลาหมึกแห้ง
เออ
จะกันนะแถว
เออ
อืม ตอนอยู่ไทยใครอยากกินก็กินได้นะฮะ
กาแฟ
กาแฟ ได้ค่ะ ของผู้ไทย
ของสาวเขาอยู่
นะฮะ น้องเลยค่ะ
เฮ้ยแป้งเย็นตางู
ป้า เรียนดอกอันนี้
เบิกอะ โอโด ยังใส่ได้อยู่นี่
บอกแล้วบ้านเขามันใช้ได้เรียนหาสิบตังค์แล้วว่า
ทำยังมันจะแซ่
มีแต่เรียนเก่าได้
เรียนโบราณบ่ ก็ดีนะ มันใส่ได้อยู่ใช่ใส่เลยบ่ใส่ได้ยังไงนะ
ฮะ
ใส่ได้อยู่ติ
จะพูดใช้ได้แต่บ้านเขาใช้บ่ได้เลยเรียนสิบยังใช้บ่ได้ เรียนอันนี้
บนนี่ได้ใส่บ่ได้บ่
เรียนเนาะ เรียนหาสิบตังค์หลายเลย
นะเพนแป้งเย็น ตางู
ผมรู้คุณก็ใช้ แป้งเย็นนี่เมื่อนั้นเขาไม่ได้ใช้
ว่าเอาเย็นได้เนี่ยโคตรเย็นเลย
เย็น
นี่มันยังไงคะ เดี๋ยวสะผมบ่
บ่แม่ที่อาบน้ำ
เกี่ยวดับอะ ว้าฮ่าฮ่าสบู่กาดูแก้ว
สบู่ลูกแก้ว อันนี้ดิ
นี่คือชมพู
ยาสระผม
ชมพู
ยาสระผมนี่ให้ อยู่หน้าดอกใส่เอาไปได้ใส่ตัวนี้
สบู่กาดูแก้วสองอัน
สบู่กานุแก้วหอมขนาดเลย
สุดใจ
เป็นสบู่รัก
รัก
สบู่รักไงมะ
รัก
สามแพ็ค ก็ใส่ดนเติบเลย
เฮ้ยไปกับย่าเลย
น้องแพลว
อะไรนี่ ยังไม่ทำจ้าเออน้ำยาล้างถ้วยวะ
เจ้าแก้วอันนี้
อ๋อจอกแก้ว วัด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 เอา
สินเบะ
ซิล แล้วก็ ยังไง
สินเป็นคล้ายๆสินโอ้
แพ้บริยาเขาก็ไปยัก
สินคล้ายสินเหม่งเลย
อ่าประเภทถ้วยแก้ว
เอากล่องมันออก
ว้าวเสือ
ยังอันนี้เสื้อ
แล้วก็ซิล
ขาสลูก
ซิล ผ่านละ
ขาสลูก
หัวจักจริงดิอ่ะ
เสื้อ เสื้อก็จะเทมพุยแล้ว
เบิร์ดนะไม่ใช่
เมิด เมิด
ลงอยู่ในโลกขนม
พอดีเขาก็เก็บเขากล่องคือเก่าเนาะ
ไปกล่อง
แม่นที่แพ้น้ำยาล้างถ้วย
จักแม่รู้
น้ำยาสักเสือว่า
ที่ได้อันนี้ได้ดิ
อันนี้น้ำยาล้างถ้วยตัวนี้น้ำยายังวะอันจ้ะ น้ำยาสักเสือแหละ
แม่เหรอ ถ้าโดนจันไม่ยากสักเถื่อมันไม่ผูกผ่านะยะ
อืม น้ำยาซักผ้า คือพุยนี่แหละ คือว่าพุย
เป็นผมผุยจักคุยไม่ผูกเสื้อผ้า
มันหอมเลยคือสไลด์เลยแพลว
สไลด์เอาไว้สักเขื่องเด้อ
อืมน้ำยาซักเสื้อนี่ฮะคือกินเจซับเราสักอยู่อันมองเห็นงานตอนแบบนี้แหละ เป็นสินค้าซักเสื้อ เก็บไว้เก็บไว้ หลายอย่างเลยมามาพร้อมกันเนาะพี่น้องคนก็ส่ง ส่งมากันไล่ไล่เลี่ยกันเท่าไหร่มาพร้อมกันเนาะ สรุปแล้วก็
โอ้ของลาย
ย่างขยะมัน ให้น้องแพรวเก็บเข่ากระสอบคือเก่าอันนั้นก็ได้ มันไปให้อันแบ่งให้หมด เล็กน้อยอันนั้น
ที่ออกก็ได้มั้งทำไม
โอเคอะไรเป็นบัญชีอะไร
อืม
ขนมอันนี้คือนี่ แบ่งไปให้อัน เขาอันนางอื่นแบบโมวิกอยู่นาน
อืม
กินขนมเธอแล้วพี่น้อง มันเป็นผาฉลงผาฉลงเนี่ย ธัญญาบุญยนชินก็ใส่ดู ใส่เต้น ใส่อันอัน
มันลูกไก่ค่ะ
ก่อนก็อีตุ้ม ธัญญาธรรมดาเขาบริใส่ โมแมนยังดอกยังหยามเสริม
แอมมองมีหงายเลยค่ะ
ชี้งามมาเลยเนาะ ชิ้นนี่ก็ชี้งามมาเลย
พี่ควร
กาแฟก็มีปลาหมึกก็มี ขนมน้องแพรวก็ได้ เพียบเนาะบัดนี้ ตอนนี้เขาก็เปิดกล่องของฝากจากหลวงตาแล้วก็จากพลุงทำหาสารคามแล้วไปถีบร้อยเนาะพี่น้องพอดีกล่องก็ มาพร้อมกันเนาะ ก็ ขอบคุญขอบคุณ ทั้งสองหลายๆเด้อบ่ว่าจะเป็นลุงหรือว่าจะเป็นหลวงตาเนาะขออยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้เจริญเจริญเนาะให้ลูกหลานมาสำใดกะ ขอให้พ่อลุงหรือหลวงตามีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อน้องแพรวเพิ่นกะ ห่วงจะกินขนมแน่เอ้าขอบคุณ หลวงตา
ขอบคุณหลวงตาเดลายเด้อที่ส่งขนมมาให้น้องแพรวน้องแพรวก็ดีใจหลายหลายเนาะ
ถามอยู่คุมือคุมือ
<laughs> ขอให้หลวงตาอายุมั่นขวัญยืนขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขละลายเนาะที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจมาตลอดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีเนาะ
สบายดี